สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ toshiba นะครับ ตอนนี้มีอาการมีเสียงดัง แล้วก็สั่งปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดลอง ในโหมดของปั่นแห้งอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เก้า กิโลนะครับ รุ่นนะครับ ตามนี้เลย เอ ดับเบิลยู บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ จี ที นะครับ ปั่นแห้งมีอาการเสียงดังนะครับ แล้วก็ถัง ถังปั่น ถัง ถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ หมุนเฉพาะใบพัดนะครับ ตอนนี้ที่ผมมองดูนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะ ผมเดาว่าตัว ตัวเดน มีปัญหานะครับ ตัวเดนน้ำทิ้งมีปัญหานะ ตัวปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวโหมดซัก โหมดซักเห็นเขาบอกว่ามันได้ยินอยู่นะ ฟังเสียงก่อนนะ แก๊สแก๊สไม่ได้ยินนะเมื่อกี้ อ่า ตัวนี้ไม่ได้ยินเนาะ ก็เมื่อสักครู่ได้ยินเสีย อ่า ไม่ใช่เมื่อสักครู่ อ่า เจ้าของเครื่อง เขาบอกว่าตัว ตอนปั่น ปั่น ปั่นซักอะซักปุก ซัก มันได้ยินเสียงแก๊สแก๊สแก๊สเหมือนเมื่อกี้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ยินเนาะ ไม่รู้มันดังช่วงไหน อาจจะดังช่วงใส่ผ้าก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นคือ ตอนนี้คือโหมดปั่นแห้ง ทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว อ่า ถังปั่นเนี่ยไม่หมุน ถังนี้ไม่หมุนนะครับ ก็หมุนแค่ใบพัด นะครับ ใน ในโหมดปั่นแห้งเนาะ หมุนแค่ใบพัด แล้วก็ถังนี่หมุนไม่ได้ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมเดาว่า อ่า เดน เสียงเดนนั่นแหละ รูด เสียงเดนน้ำทิ้งรูดนะครับ ดึง ดึงตัว ตัวสลับเฟือง ตัวเฟือง ปั่นเฟืองซักสลับเฟืองนะครับ ไม่ใช่ตัวสลับเฟือง ตัวบิด บิดสปริงยังไม่ได้ หรือว่าตัวสลับเฟือง อ่า นะครับ ทำให้ได้ยินเสียงตัวมอเตอร์เดนหมุนตลอดเวลา แล้วก็ตัว ถังปั่นไม่หมุนนะครับ หมุนแค่ใบพัด ถ้าหมุนแค่ใบพัดนี่ อ่า เดากันได้เลยนะครับ ถ้ามันหมุนแค่ใบพัดเนี่ย คือตัว ตัวเดนอาจจะไม่ดึง ดึงตัวคลัตช์ กับตัววาล์วนะครับ น้ำมันอาจจะไหลออกนะแต่ว่ามัน ไหลไม่หมด โอเคมาทำการตะแคงเครื่องเช็คด้านล่างกันนะครับ จะดอกไหม ดอกอันนี้ ดอกใหม่ไหมมีหลายอันนะ นี่นะครับเดน เดี๋ยวผมเอา ไฟมาลองเดนดูนะครับว่าเป็นยังไง ดูกันชัดๆนะครับเสียงของมันนะครับเกิดจากอะไรนะครับ นี่นะ มันหมุนดึงไม่ได้นะครับ อ่าเกิดจากเฟืองตัวเดนมันรูดนะครับ แต่ตัวมอเตอร์เดนไม่ไม่ไม่เสียนะตัวมอเตอร์จริงๆของมันคือไม่เสียนะครับแต่ว่าตัวเฟือง ตัวเฟืองมันรูด นะครับ อ่ามันก็จะดึงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าอ่าตัวมอเตอร์มันเสียเลยอ่ะ มันจะไม่หมุนเลยนะครับ ถ้าตัวมอเตอร์มันเสียมันขาดนะครับมันก็จะไม่หมุนเลยตัวนี้ก็คือลักษณะของตัวมอเตอร์ไม่เสียแต่ว่าเฟืองของตัวเดนเนี่ยมันรูดนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรน็อตสองตัวเนาะ โอเคตั้งกล้องก่อน <coughs> ตัวใหม่นะครับตัวนี้ ก็ ใช้สว่านได้นะ โอเค ก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ผิดรู โอเค ลองใหม่เนาะ นี่นะ มันต้องดึงแล้วล็อกอยู่เลยนะครับ ผมปิดนะ อ่า แล้วกลับคือ นี่เปิดนะครับ โอเค ปิด <coughs> เปิด เนี่ยมันก็จะดึงแกนคลัตช์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ดึงคลัตช์ปล่อย อ่า ปล่อยผ้าเบรกนะครับ ที่หนีบแกนอยู่นะครับ แล้วก็จะสลับ สับเฟืองตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยเฟือง จากที่จิกเฟืองอยู่ก็ปล่อยเฟืองนะครับ เพื่อให้มันสลับไปอยู่ในโหมดของแกน ปั่นซักนะครับ โอ้ไม่ใช่ปั่นซัก ปั่นปั่นแห้งนะครับ จากโหมดปั่นซักมาเป็นปั่นปั่นแห้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำการลอง อ่ากับตัวระบบเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เลือกเป็นโหมดปั่นนะครับ ไฟไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ นี่นะครับ ก็ หมุนแล้วนะครับ ฟังเสียงข้างหลังนะครับ ตัวที่ได้ยินเสียงแก๊ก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 ตอนแรกนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ไม่ได้ยินแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะฟังเป็นเสียงมอเตอร์หมุนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันหมุนแบบรอบเร็วก่อนนะ มันจะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังทำการรันรอบสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของมอเตอร์นะครับ ตัวแกนของเขาก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่นะ ไม่ ไม่ได้ยินเสียงลูกปืนนะครับ เนี่ยนะ โอเค น่าจะได้ยินอยู่นะครับ ตัว ตัวนี้มันมองไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองเปิดฝาประตูอยู่ โอ้ย มันล็อก เปิดไม่ได้นะครับ มันล็อกอยู่ ก็ ดูไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าหมุนแล้วนะครับ ก็สรุปอาการ เลยนะครับ ตัวนี้เครื่องซักผ้าของ toshiba นะครับ เก้ากิโลนะครับ อาการมีเสียงดังนะครับ ด้านหลังเครื่อง แล้วก็ สั่งปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ปั่น ปั่นซักได้ปกติ นะครับ แต่ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ก็ที่นั่นแน่น้ำอาจจะขังด้วยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คนะครับ ตัวที่เสียก็จะเป็นตัวเดนน้ำทิ้งนะครับ มีอาการเฟืองรูดนะครับ ทำให้ปั่น อ่าทำให้ปั่นแห้งไม่ได้ เนื่องจากตัวสลับเฟือง อ่าสลับโหมดซักไปโหมดปั่นแห้งไม่ได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ